สวัสดีค่ะ พบกับไผ่ใน Pai Jidapa Channel ช่องที่แบ่งปันการสร้างแพทเทิร์นเสื้อผ้าแบบง่ายๆ เอาไปตัดใส่เองกันอีกครั้งหนึ่งแล้วนะคะ มาวันนี้ไผ่ได้แรงบันดาลใจมาจากไผ่ได้ดูละครเรื่องหนึ่งนะคะตัวนางร้ายเป็นคนใส่นะคะ
โอ้พระเจ้าจอร์จ มันยอดมาก
แต่ไผ่เห็นว่ามันน่ารักดี คือมันเป็นเสื้อเสื้อตะเบ็งมานแบบนี้นะคะ แล้วก็จะมีผ้าเฉลียงนะคะ มาห้อยด้านข้างห้อยตกลงไปจนบริเวณหน้าขานะคะ และข้างหลังก็จะเป็นคอกลมแขนกุดนะคะ ตัวสั้นหน่อย แต่แอบเซ็กซี่ตรงด้านหน้านะคะ เพราะว่าจะโค้งขึ้นไปแล้วโชว์สะดือนะคะ เหมาะสำหรับสาวๆที่ตอนยุคนี้เขา
เลิศค่ะ
นิยมโชว์ซิกแพคกันนะคะ หรือว่าท่านใดมีเด็กๆในบ้านหลานๆสาวๆน่ารักน่ารัก ก็น่าจะนำไปตัดให้ใส่น่ารักดีนะคะเหมาะกับการไปใส่กับกางเกงขาสั้น หรือว่ากางเกงขาสี่ส่วนนะคะ จะใส่ไปเดินเล่นชิลๆนะคะไปเดินที่ทะเล
โอ้พระเจ้าจอร์จ มันยอดมาก
ก็น่ารักดีค่ะนะคะ เเพื่อไม่ให้เป็นการเสียเวลานะคะ เรามาทำตามกันเลยดีกว่านะคะ ว่าจะยากหรือง่ายแค่ไหน ตามไผ่มาเลยค่ะ เรามาเริ่มกันเลยนะคะ ขั้นแรกนะคะ เราก็สร้าง basic size ของเราออกมาเลยนะคะ basic สร้างความยาวแบบนี้นะคะ ชิ้นหลังนะคะ แล้วก็ชิ้นหน้า นะคะ เสื้อตัวนี้มันเป็นเสื้อ ตะเบ็งมานนะคะ เพราะฉะนั้นชิ้นหน้าเนี่ยเราก๊อปนะคะ เป็นเต็มแผ่นแบบนี้เลย นะคะ อันนี้คือก๊อปออกมาให้เป็นเต็มเต็มแผ่นนะคะ อ่า เรียบร้อยแล้วนะคะ เรามาเริ่มทำชิ้นหน้ากันก่อนเลยนะคะ เดี๋ยวชิ้นหลังเราเก็บไว้ก่อนนะคะ ชิ้นหน้านะคะ เราหาเกล็ดเส้นนี้ไว้แล้วใช่ไหมคะ อ่า นะคะอ่าไอ้ไอ้เกล็ดที่เป็นหน้าอกหรือว่าปลายเกล็ดของยอดอกนี่นะคะ เราให้ต่ำลงมาสองเซนครึ่ง อันนี้เราก็ให้จากยอดอกห่างออกไปสองเซนครึ่งนะคะ เราจะไม่ปลายอกยอดอกซะทีเดียวนะคะ เพราะว่ามันไม่ใช่เสื้อคัดเกล็ดนะคะ เสื้อมีเกล็ดเราต้องต่ำจากจุดอกประมาณสองเซนครึ่งนะคะ อ่ะ ทีนี้เราก็มาเริ่มการหา เส้นบ่าหน้านะคะ เสื้อตัวนี้มันเป็นเสื้อแขนกุด มันต้องมีเส้นบ่าเอ่อมันต้องเก็บเกล็ดบ่าหน้านะคะ เก็บเกล็ดบ่าหน้าหนึ่งเซนนะคะ เช่นกันนะคะ เราไม่ปิดเข้ามาถึงยอดอกซะทีเดียวนะคะ เราจะให้ขึ้นไปสองเซนครึ่ง เราหาเส้นเกล็ดเลยค่ะ อ่า ได้แล้วนะคะ เกล็ดคอนะคะ เกล็ดคอตรงนี้เราทำไปแล้วข้างหนึ่งนะคะ ข้างนี้เราก็ต้องทำด้วย นะคะ เกล็ด เกล็ดคอนี่เรามาถึงยอดอกเลยนะคะ เราไม่ต้องหายไป สองจุดห้า เซนนะคะ อ่า เมื่อเราได้ชิ้นนี้แล้วนะคะ เราก็มา ปิดเกล็ดเลยค่ะ นะ ในที่นี้มันเป็นลักษณะนี้มันมันถ้าถ้าเราพับมันมันก็จะยากใช่ไหมคะ เราก็ใช้วิธีตัดเลยค่ะ เมื่อตัดเสร็จแล้วเราก็ จับมันพับขึ้นมาหากันนะคะ เพื่อเป็นการปิดเกล็ดหน้านะคะ เอ่อไม่ใช่ค่ะ ปิดเกล็ดคอ ข้างนี้ เราจะใช้ข้างนี้นะคะ เราจะไม่ใช้ข้างนี้ นะ อ่า เพราะฉะนั้นเรา ปิดเกล็ดบาหน้าเลยค่ะ ต้องทำการปิดเกล็ดบาหน้านะคะ มิฉะนั้นบาหน้าเราจะเปิดนะคะ ได้แล้วนะคะ นี้แล้ว นะ เราก็มาดูนะคะ ความยาวเสื้อตัวนี้นะ ความยาวของเสื้อตัวนี้ กำหนดลงมาประมาณจากเอวสี่เซนนะคะ เราให้เก็บขึ้นประมาณครึ่งเซน นะคะ เรามาดูที่คอนะคะ ตามแบบเสื้อตัวนี้คอจะไม่กว้างมากนะคะ เราจะกำหนดคอ จากคอปกตินะคะ จากคอมาตรฐานเนี่ยวัดเข้าไปเซนครึ่งนะคะ เซนครึ่ง เพื่อความใส่สบายนะคะ เราลดวงแขนหนึ่งเซน นะ ลดวงแขนตรงนี้หนึ่งเซนนะคะ ด้านนี้นะคะ เราทำด้านนี้ แล้วเราก็ลากเลยค่ะ ลากเส้นเชื่อม ชื่อนะ ใช้ไม้บรรทัดอันนี้วาง เส้นมันก็จะดูโค้งๆหน่อย ดูตำแหน่งคอด้วยนะคะ ตำแหน่งคอ อันนี้ที่ไผ่ไม่ได้บอกให้ว่าคอลึกเท่าไหร่ เพราะว่าเราขีดเนี่ยเราจะเห็นตำแหน่งคอนะคะ แล้วเราก็ดูนิดนึงว่ามันต่ำจากคอลงมาเท่าไหร่ นะคะ คือเวลาเราขีดเส้นคอเนี่ยนะ เราดูตำแหน่งคอตรงนี้นะ เออ ว่ามันอยู่ประมาณเท่าไหร่นะคะ ถ้าเราขีดแล้วเนี่ยเส้นมันติดติดคอตรงนี้เกินไปอ่ะ เราก็ต้องวาดลงนะคะ แล้วเราก็เอียงไปหาใหม่นะ เส้นนี้นะคะ อันนี้มันลงมาแล้วประมาณสองเซนครึ่ง ก็เท่ากับมันก็ไม่ติดคอมากเกินไป ก็ใช้ได้นะคะ กำหนดเส้นลายอยู่ที่เจ็ดเซน วัดออกมาเลยค่ะ เจ็ดเซนนะคะ อ่า ทีนี้เราก็เดี๋ยวเดี๋ยวเราจะลากเส้นเนี้ยนะ เราจะลากเส้นเนี้ยมาเชื่อมกับชาย ตรงนี้นะคะ เชื่อมกับเส้นตรงนี้ แต่ก่อนลากนะคะ เสื้อตัวนี้เราต้องปิดเกล็ดก่อนให้เรียบร้อยนะคะ เพราะฉะนั้น เสื้อตัวนี้ ถ้าเราพับเนี่ยมันจะยากใช่ไหมคะ เราก็ใช้วิธีตัดเลยค่ะ ตัดด้านข้างนอกนี่นะคะ ตามรอยเกล็ดของเรา นะคะ เมื่อเราตัดเสร็จแล้ว นะ เราก็สกอตเทปแปะเลยค่ะ อ่า อ่ะ ได้แล้วเห็นไหมคะเมื่อเราเมื่อเราแปะอย่างนี้ได้แล้วเนี่ยเราก็เริ่มลากเส้นเชื่อมจากไหล่ ลงมาหาเส้นข้าง ให้ลงมาถึงเอว เรากำหนดตรงนี้เป็นเอวเราเนาะ นะตรงนี้เป็นเอวเรานะคะเรากำหนดให้มันสูงจากเอวสักห้าเซน นะ มันจะโชว์สะดือหน่อยเนาะ อืม สูงจากเอวสักห้าเซนนะแล้วเราก็ลากเส้นเชื่อม เราตรงนี้มันไม่ต้องโค้งมากนะคะ เราลากเอาเราวางด้านด้านตรงนี้อยู่ข้างบน แล้วเราก็ลากมา เห็นไหมคะมันจะมาเชื่อมมาเชื่อมกับ เส้นตรงนี้ที่เราวัดขึ้นไปห้าเซนจากจุดเอวนะจากจุดเอววัดตรงนี้ขึ้นไปห้าเซนนะ นะคะให้มันสูงจากเอวเมื่อเราลากตรงนี้เส้นเชื่อมนี้แล้วเราก็ ตีโค้ง นะตีโค้งมาหาชาย นะคะตีโค้งมาหาชาย เราพยายามแต่งเส้น ตอนเราโค้งเนี่ยให้มัน curve สวยนะคะอย่าให้มันหักเป็นรูปเหลี่ยมนะคะ แต่ว่ายังไงเราต้องใช้จุดนี้เป็นเกณฑ์นะคะเดี๋ยวมันจะสูงไป นะ อ่า เราก็จะตีอันนี้ได้แล้วนะ เห็นไหมคะตรงนี้ก็จะเป็นกระเปาะหน้าอกเรา นะตรงนี้มันจะเป็นกระเปาะหน้าอกเรา นะ นะอันนี้เดี๋ยวเราจะตัดสองชิ้นนะอันนี้เราจะตัดสองชิ้นเพราะว่ามันจะตะเบงไขว้กันนะคะอีกข้างนึงก็จะทับกันแบบนี้แล้วตรงนี้ที่เรา mark ไว้เนี่ย เวลาเราเอามาไขว้กันเสร็จแล้วเนี่ยจุดนี้เราต้องเอามาตรึงติดกันนะคะเพื่อไม่ให้มันเลื่อนได้นะ ทีนี้เรามาดูว่าเสื้อตัวนี้ มันจะมีเป็นเส้นเดรฟจากไหล่มาถึงด้านข้างนะคะ เพราะฉะนั้น เราแบ่งด้านข้างออกเป็นสามส่วนเพราะว่าเสื้อตัวนี้มัน มีสามมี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 เกล็ดมีมีเป็นเกล็ดลักษณะจีบเนี่ยสามจีบเป็นลักษณะเดฟอะค่ะนะ เราแบ่งตรงนี้ออกเป็นสามส่วน วิธีหาตรงนี้เป็นสามส่วนเนี่ยนะคะเราก็เอา จำนวนยาวทั้งหมดเนี่ยนะ หารด้วยสี่มันจะได้หนึ่งสองสามเป็นสามช่องใช่ไหมคะอ่าข้างบนก็เหมือนกันนะคะ จากตรงนี้ไหล่ที่เรากำหนดไว้เจ็ดเซนเราก็หารด้วยสี่เช่นกันนะอ่า มันจะได้ อ่าหารด้วยสี่นะก็จะได้แบบนี้แล้วนะคะ แล้วเราก็ลากเส้นเชื่อมกันนะ ลากตีเส้นเป็นแนวๆระหว่างข้างบนเนี่ย นะคะเนี่ยระหว่างข้างบน นะแล้วก็ลากให้มันมาเชื่อมกับเส้นข้างๆเราที่เราจุดไว้กำหนดไว้สามจุดเท่าๆกัน อ่า แล้วก็ ลากคร่าวๆเอานี้ออกเป็นช่องๆนะคะเพื่อที่เราจะไปขึ้นหุ่น นะเพื่อจะทำเดรสนะคะเพื่อเราจะเดรฟเดรฟตรงนี้ให้มันเป็นพับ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 เหมือนในแบบนะคะคราวนี้ เราจะต้อง เก็บโครงเช็ดเก็บโครงตัวนี้ไว้ก่อนนะ มิฉะนั้นแล้วเราจะเสื้อเราจะไม่มีโครงเสื้อ นะอืม เนี่ยหนูต้องกลิ้ง ก๊อป นะคะเราต้องกลิ้งก๊อปเส้นนี้ทั้งหมดรวมทั้งเกล็ดทั้งหมดนี้ด้วยนะคะก๊อปไว้หนึ่งแผ่นก๊อปไว้เลยนะคะเพื่อที่เราจะไปทำตัวโครงในมันนะคะแล้วอันนี้เราจะเป็นเป็นพับพับพับนะคะทีนี้ เรายังไม่ได้ทำชิ้นหลังเลยนะคะ ชิ้นหน้าเราเสร็จแล้วนะคะเดี๋ยวเราจะก๊อปตรงนี้ออกมา ชิ้นหลัง เมื่อสักครู่เมื่อสักครู่นี้นะเรากำหนดคอให้เป็นเซนครึ่งนะเราก็เอาคอเข้าเซนครึ่งนะคะอันนี้เราก็ต้องเอาคอเข้าเซนครึ่งเช่นกันนะคะ ด้านนี้เราก็เอาลงหนึ่งเซน นะจากนั้นเราก็ใช้ไม้อเนกประสงค์ของเรา ให้คุ้มค่านะคะ วางแล้วก็ขีดไปเลยป้าบไปเลยค่ะ นะคะเราก็ได้คอหลังแล้วไหล่เรากำหนดไว้ที่เจ็ดเซน นะคะแล้วก็กำหนดไว้ที่เจ็ดเซน อืม นะ อ่า ก่อนที่เราจะทำตรงนี้เนี่ยอันนี้ครูไผ่ปรับแล้วนะคะอย่าลืมปรับไหล่นะคะ ปรับไหล่ นะคะปรับไหล่หน้าหลังด้วยนะคะ ก่อนที่เราจะมาทำตรงนี้เนี่ยเมื่อกี้ไผ่ไผ่ลืมบอกไปแต่ว่าอันนี้ไผ่ไผ่ปรับแล้วนะคะ ปรับไหล่หน้าไหล่หลังด้วยนะคะ ตรงนี้เราก็ลดลงมาชิ้นหน้าเราลดหนึ่งเซนใช่ไหมคะหลังเราก็ต้องวงแขนเราก็ต้องลดหนึ่งเซนเหมือนกันนะ แล้วเราก็ลากเลยค่ะลากเส้นเลยค่ะ นะคะลากเส้นเลยค่ะ ลากป้าไปเลยค่ะนะคะ เส้นมันก็จะเอียงๆแบบนี้นะคะ ตรงนี้เป็นซีฟนะคะ อ่า ที่หลังเราก็ได้แล้วนะคะความยาวเมื่อกี้เรากำหนดอยู่ที่สี่เซน นะแล้วก็กำหนดความยาวอยู่ที่สี่เซน ด้านข้างเหมือนเดิมนะคะเพื่อไม่ให้ด้านข้างนี่มันแหลมนะแล้วก็เก็บขึ้นไปสักครึ่งเซน นะ อ่า ชิ้นหลังเราก็เรียบร้อยแล้วนะคะเดี๋ยวเราก็มาตัดตามตามตามตะเข็บอันนี้อันนี้ก็คือเป็นชิ้นหลังนะคะถ้า เราจะตัดสาบเราก็ใช้เส้นบ่าหลังนี่เป็นเกณฑ์เนาะแล้วก็ลดลดตะเข็บข้างลงมาตรงนี้สามเซนนะคะแล้วเราก็ขีด อันนี้คือสาบ นะอันนี้คือสาบที่เราจะหลบทั้งคอทั้งแขนไปด้วยกันเลย นะคะสาบก็จะเป็นแบบนี้ อันนี้คือสาบ นะคะแล้วเดี๋ยวเรามา ชิ้นหลังของเราก็เสร็จแล้วนะคะเดี๋ยวเราก็เดี๋ยวเราก็จะมาก๊อปไอชิ้นเนี้ยออกไปเป็นโครงที่กระดาษก่อนนะแล้วชิ้นนี้เราก็จะมาตัดแยกเพื่อเราจะทำเดฟนะคะแต่ว่าเราต้องกดรอยโครงชิ้นล่างขึ้นมาก่อน